โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ยมองเราหมดเลย เอ้า โอ้ ดูแปลกๆมากเลย อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูไหม เอาอีกละ เอา โอ้โห สองสาวไอ้ค่ะ สุดยอด โอ้ห้องน้ำ ทู นี่ห้องน้ำ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำนี่ฮะ โอ้โห โอ้ห้องน้ำ โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ยมองเราหมดเลย เอ้า อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูไหม โอ้ตายตายตาย ดูดิเอาอีกละ เอา โอ้โห สองสาวไอ้ค่ะ สุดยอด ดูแปลกๆครับ ไปดูฮะ เราออกไปนอกข้างนอกดู เนี่ย อืม อืมเนี่ย เป็นอย่างนี้ฮะห้องน้ำอย่างนี้ฮะ <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้เอง เออโอ้ ดูแปลกๆมากเลย ห้องน้ำตายตาย โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เขาว่าเรามันจะไม่เห็นเรานะ แต่มองมองผมหมดเลย <laughs> ทุกคนมองหมด เข้าไปแล้ว